สวัสดีค่ะ โอ ภัคสิริ ภูมิจรรยาวิทย์ค่ะ การจะเป็นหัวหน้างานที่มีเสน่ห์ คนอยากทำงานด้วยเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ฝึกฝนกันไม่ได้ เรามาเรียนรู้กันค่ะ
มาพูดถึงคำหนึ่งที่อาจจะได้ยินอยู่บ่อยๆ และอาจจะไม่แน่ใจว่าเราเข้าใจความหมายมันถูกไหม ก็คือคำว่า charismatic หรือบางครั้งอ่ะ บางคนก็จะเรียกว่า เธอเนี่ยช่างมี charisma จริงๆเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าสมมติเราพูดถึงคำว่า charismatic โดยเฉพาะใน leader เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงคะ อะไรคือคำนิยามของ charismatic leader คะ
Charismatic leader คือผู้นำที่คนน่ะอยากทำตาม มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ ในความรู้สึกโอรู้สึกว่า Charismatic leader มันเป็นแบบนี้
อืม
แต่ว่าที่คนจำนวนเยอะๆเลยรู้สึกก็คือ Charismatic leader จะเป็นคนแบบพูดเก่งสนุกสนาน เหมือนคนที่พูดเก่งสนุกสนานจะดึงดูดคนเข้ามา ซึ่งอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นแบบ born to be คนที่เกิดมาแบบสนุกเลย
อืม อ่า อ่าอ่า
อ่ะแต่ถามว่าคนที่เกิดมาสนุกเลย
อ่า
จะเป็น leader ที่ดียัง
อืม น่าสนใจ
ก็อาจ
คือเรา เราก็อยากตามเขาแล้วนะ
ใช่
เออเออ
แต่ว่าเอ่อก็อาจจะใช่หรืออาจจะไม่แต่เสร็จแล้วโอขอถามพี่โจ้เติมนะคะว่าในความรู้สึกพี่โจ้หรือทุกๆคนเนี่ย
อืมอืม อืม
คนเราอ่ะอยากอยู่กับคนแบบไหน เราจะรู้สึกดีกับคนประเภทไหน
คนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุข
ใช่ไหมคะอ่ะเรารู้สึกมีความสุข
เราสนุก เออเออ ค่ะ
เราสนุก
ค่ะ
เอาจริงๆ โอถามคำถามเนี้ย แล้วโอพบเรื่องนึงก็คือ คนเราชอบคนสองแบบ
อ่ะ
แบบที่หนึ่งก็คือคนเราชอบคนเหมือนตัวเอง
อ๋อ
จริงๆค่ะ
โดยที่เราไม่รู้เนาะเออเออค่ะ
เราไม่รู้ตัวแต่ว่าใน character ของคนที่เราชอบอ่ะ มันมักจะมีตัวเราอยู่ในนั้นนิดนึง แต่ข้อที่สอง
อืม
คนเราชอบคนที่ทำให้เราสามารถรู้สึกดีกับตัวเองได้
อืม
พอคนที่ทำให้เราสามารถรู้สึกดีกับตัวเองได้ เช่น เขาชมเรา เขาให้โอกาสเรา เขาทำให้เราเติบโต หรือคนที่ทำให้เรารู้สึกสนุก เล่าสนุก หน้าตาดี
อืม
เออ เอาจริง ก็ทำให้เราอะรู้สึกดีกับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นน่ะ
อาๆ
โอเลยสรุปว่าเราอะอยากอยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเขาทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเอา character เนี้ยมา crack จำเป็นต้องเป็นคนพูดเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
ก็อาจจะไม่นะ
ก็อาจจะไม่ต้องค่ะ
อืม หรือบางทีพูดแล้วเกิดมาทำร้ายใจเราได้นะเออๆ
ใช่ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ leader ที่ดีที่มี charisma ค่ะ พูดเก่งก็อาจจะช่วย
อืม
แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด โอคิดว่าต้องเป็น leader ที่ดี เป็นผู้นำที่เก่ง รู้ว่าจะนำองค์กรหรือทีมงานไปในทิศทางไหน
อืม
ที่เหลือนะคะ โอรู้สึกว่ามันจะเป็นความสามารถในการสื่อสาร
อ้อ โอเค
ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่พูดเก่งก็ได้ แต่มีความสามารถในการแบบฟังคนอื่น
อืม
อ่า storytelling ได้บ้าง ทำให้คนรู้สึก เอ้ย รู้ว่า เอ้ย ทำอันนี้ไปทำไมขายฝันได้นะคะ
อืม ๆ
อันเนี้ยคือ character หนึ่ง รวมทั้งต้องมี skill ในการโค้ช การชม การทำให้มีไฟกับเรา influence คนได้
อืม
และข้อสำคัญเลยก็คือ trust ถ้าสมมติว่าเราทำให้น้องๆอ่ะรู้สึกว่าเรา trust เขา เราสามารถให้เขาอะไปลองเรียนรู้ ลองล้ม
อืม
เออ แล้วเขาอะค่อยๆเก่งขึ้นได้
อืม
ได้เติบโต ได้ทดลอง ไม่ถูกบังคับ เออ น้องจะรู้สึกดีกับตัวเองสำเร็จ ซึ่งปลายทางอะมันคือหัวหน้างานที่ดึงดูดน้องๆให้รู้สึกดีกับงานที่ทำ
อืม แต่ว่ามันน่าจะมีหัวใจอีกอันหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ ก็คือถึงแม้ว่าเราจะเป็น Charismatic leader แล้ว แต่ถ้ามันจูงใจได้แค่ระยะสั้นน่ะ มันอาจจะไม่เพียงพอ
อ่า ใช่
เราจะมีวิธียังไงนะ ที่เรามีต้นทุนเป็น Charismatic leader แล้ว แต่ทำให้คนทำงานอยู่ด้วยอะรู้สึกสบายใจยิ่งขึ้น
อันเนี้ยโอเคยเรียนรู้จากดอกเตอร์โรเบิร์ตบรูค
อืม
ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาเป็นจิตแพทย์อะค่ะของ
ค่ะ อืมๆ
เอ่อ Harvard Medical School เขาบอกไว้ว่าคนที่เจอ trauma มาตอนเด็กๆ โตมามีสองแบบ คือเกิดเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตอะโตมามีสองแบบก็คือแบบที่แบบออกทะเลไปเลยติดยา เอ่อ
อืม
เหมือน
อันนี้ได้ยินบ่อยเนาะ
อ่า
อืม
ก็คือเกิดจากแบบปัญหาวัยเยาว์
อืม
แต่อีกกลุ่มหนึ่งอะที่โตมาได้ดีรับมือกับสถานการณ์ร้ายๆได้อะค่ะ เออ ถ้าไปถามเด็กกลุ่มเนี้ยว่าทำไมเขาถึงแบบสามารถรับมือกับสถานการณ์พวกนี้ได้ เพราะเขามี
อืม
charismatic adult ในชีวิต
เป็นยังไงคะ มี Charismatic Adult อืม
คือคนที่ อยู่กับเขาไม่ตัดสินเขาในวันที่ร้ายจะไม่ซ้ำเติม
อ๋อคือตอนเด็ก
เออ
ๆ เขาอาจจะเจอเรื่องร้ายๆ
อ่าเจอเรื่องร้าย
แต่เขาเจอคนที่มี Charismatic ที่เป็นผู้ใหญ่อะ
ใช่
ประคองเขาไว้อยู่
ใช่ เขาบอกว่า
อืม ๆ
คือถึงแม้ว่าเด็กอะจะทำผิดจะทำถูก หรือไม่ว่าจะเจอภาวะไหนมา
ค่ะ
เออ ถ้ามันมีสักคนหนึ่งอะที่ไม่คอยแต่ตัดสินเขา ด่าเขาหรือทำร้ายจิตใจ
อืม
เออเขารู้สึกว่าพึ่งพิงได้ ปลายทางเด็กคนนี้จะเติบโตมาได้แบบ resilient
อื
ก็คือ
ม
สามารถ adapt ปรับตัวตามสถานการณ์ได้ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายยังไง เราจะอยู่รอด ผมก็เลยพยายามมานั่งลองนึกดูว่าในองค์กรน่ะ เราจะสามารถมี resilient อย่างนั้นได้ไหม
อืม
เออ ซึ่งมันได้จริงๆค่ะ
ค่ะ
น้องสามารถเรียนรู้ได้เติบโตได้ เอาไปลองทำ ถ้าพลาดเราจะไม่ซ้ำเติมกัน
อืม
แต่เรามาเรียนรู้กันว่าเราได้เรียนรู้อะไร เออ มันทำให้คนน่ะกล้าจะลองผิดลองถูก แล้วปลายทางมันจะเป็นแบบความมั่นใจ เป็นความภูมิใจ เออ แล้ว long term เลยอะค่ะ มันจะทำให้คนน่ะมีไฟแล้วไม่ burnout ด้วย
อืม แสดงว่าจริงๆหลักนอกจากเราจะมี Charismatic ที่ดีแล้วเนี่ย เราต้องมีหลักในการที่จะประคองเขาได้ด้วยเนาะให้ผ่านสถานการณ์ยากๆไปด้วยกันจะได้อยู่ได้นานๆ
ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เคยล้มเลยอะ แปลว่ามีโอกาสอย่างมากว่าเราจะเป็นคนลอยตัว ก็คือไม่ทำอะไร
หรือบางที ใช่ หรือบางทีเราอาจจะให้คำแนะนำได้ไม่ดี
อา
เพราะเราไม่เคยล้มมาด้วยเหมือนกันอืมอืม
ใช่ค่ะใช่เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้น้องเก่ง น้องเติบโต รวมทั้งสมมุติคนที่มีลูก โอจะพยายามบอกเลยว่าให้เขาฝึกล้มให้เป็น
อืม
เพราะถ้าเขาล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ เขาก็จะเติบโตขึ้นมาได้อย่างดี แต่คนที่ชนะมาตลอด ล้มไม่เป็น หรือฉันต้องชนะเสมอ ในอนาคตสักวันหนึ่ง ไม่วันใดวันหนึ่งคนเราต้องล้ม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าฝึกให้ล้มบ่อยๆ และลุกบ่อยๆ เด็กอะก็จะเก่งขึ้นเร็ว แล้วก็มีภูมิ
อืม
แล้วระยะยาวอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะโยโย่ จะแบบว่าพิษเศรษฐกิจ ไอที เทคโนโลยี เอ ไอ อะไรมันเข้ามา คนก็จะสามารถปรับตัวตามสถานการณ์ได้ดีขึ้น
อุ๊ยแต่เท่าที่ฟังอ่ะพี่ว่ามีทักษะหนึ่งที่น่าสนใจนะของ leader ถึงแม้จะมี charismatic หรือเปล่าเนี่ยก็คือการขยายใจอ่ะ
อืม อา
ขยายใจให้รับได้กับการลองผิดลองถูกของทีมกับความผิดพลาดของทีม คุณโอมีเทคนิคขยายใจยังไงให้กับ leader ไหมคะ
คำหนึ่งที่โอชอบพูดกับคนที่โอเจออะค่ะ ก็คือคำว่า resilient
อืม
resilient มันคือความที่เราแบบพยายาม push ทำอะไรอย่างเต็มที่ แต่เสร็จแล้วไม่ว่า result หรือผลของมันเนี่ย
อืม
จะโอเคไม่โอเค เราอยู่กับมันได้ เราแค่ถามตัวเองว่าเราทำเต็มที่ยัง
อืม
แล้วก็เราได้เรียนรู้อะไร ถ้าสมมุติว่ามันดี คราวหน้าจะทำยังไงให้ดีอีก หรือคราวหน้าทำยังไงให้ดีขึ้น หรือถ้ามันไม่สำเร็จหรือมันเฟลอะ ครั้งนี้เราเฟลเพราะอะไร
อืม
และคราวหน้าจะทำยังไงให้ดีขึ้น สมัยก่อนอะรู้สึกว่าทักษะเนี้ยมันฝึกกันยาก
อืม
แต่เอาจริงๆมันทำได้ แล้วโอเห็นองค์กรที่พยายามฝึกคนอะเรื่อง resilient
ค่ะ
เอ่อ องค์กรนี่โอว่าเนี่ยค่ะเป็นองค์กรใหญ่มากองค์กรหนึ่ง
อืมอืม
เสร็จแล้วเขาโดน disrupt อย่างหนักจากธุรกิจจากเทคโนโลยีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คู่แข่ง เขาก็เลยพยายามต้องปรับตัว จากองค์กรที่เป็นแบบกลุ่มคนที่เป็นครีม เป็นแบบ high performance อะ ฉันเป็นคนตัดสินใจ
ค่ะ ต้องมีคนหัวกะทิเท่านั้นอืม
อ่าใช่เป็นองค์กรที่แบบมีกองคนหัวกะทิมารวมกัน เสร็จแล้วพอเขาต้องปรับตัวองค์กร leader เบอร์ใหญ่เลยขององค์กรนั้นน่ะ ผมว่าองค์กรเนี้ยโชคดีที่ leader มองเห็น
อืม
เรียนรู้ปรับตัวให้เร็ว ผมว่าได้คุยกับผู้บริหารระดับสูงแบบจำนวนมากเลย หลายสิบคนขององค์กรเนี้ยค่ะ
อ่า
ถามเขาว่า รู้สึกยังไงตอนองค์กรน่ะให้พยายาม resilient ทั้งกับตัวเองทั้งกับน้องๆเขามองอยู่อะสิ่งที่น้องๆทำหายนะชัดๆเออแต่ต้องอดทนให้ได้
อ่า ไม่กระโดดลงไปทำเอง
ใช่ต้องไม่กระโดดลงไปทำเองต้องไม่ว่าน้องต้องยอมให้น้องล้ม
อืม อืม
เออแล้วพอพอน้องล้มจริงเจ็บจริงได้เรียนรู้จริง เออเขาบอกว่า เขาอะได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าเขาอดทนได้อะ result ปลายทางอะ มันดีกว่า ที่เขาแบบเป็นคนสั่งเพราะว่าน้องๆอะ ลงไปทดลอง ได้เรียนรู้ได้ปรับตัวแปลว่าคราวหน้าเขาจะไม่ล้มท่าเดิม
อืม
เออคราวหน้าอาจจะไปล้มท่าใหม่
ได้ไหม
<laughs> มีท่าใหม่ให้ล้มไปเรื่อยๆ
เออ แต่อย่างน้อยไม่เป็นท่าเดิมแล้วกันเออ
ใช่อย่างน้อยมันไม่เป็นท่าเดิมนะคะแล้วพอมันเป็นแบบนี้คนเขาก็จะเก่งขึ้นองค์กรเขาอะก็กล้าออกสารพัดผลิตภัณฑ์สารพัดธุรกิจแล้วสุดท้ายปลายทางอะองค์กรที่มันแบบ โดน disrupt จนเหนื่อยอะอ้าวไปต่อได้รอดเฉย
อืม
เออเพราะฉะนั้นอะเวลาโอถามพวกผู้บริหารอะเขาจะบอกว่า มันทำยากจริงๆแต่พอทำได้ปล่อยวางได้
อืม
เออตัวเขาอะก็ดีขึ้นทีมก็ดีขึ้นองค์กรมันก็ดีขึ้นแล้วเขาก็เห็นเลยว่าน้องๆในเจนใหม่แฮปปี้ที่จะอยู่มากขึ้น
อืม คือพอเราบอกว่าเราสร้างคนที่มี charismatic ได้ สร้างผู้นำที่มี charismatic ได้ งั้นเราสร้างองค์กรที่มี culture ทำให้เป็น charismatic องค์กรได้ด้วยไหมอะคะ
เป็นได้ค่ะจริงๆแล้วอะองค์กร
อืม อืมอืม
มีเคมีตั้งต้น ที่ผู้บริหาร
อืม
ผู้บริหารระดับสูงอะ จะเป็นคนแบบสมมุติว่าเขาจะเป็นคน set tone
ค่ะ ค่ะ
เออว่าองค์กรอะจะออกมาทรงไหนเออเราอะก็จะคัดสรรคนในแนวเดียวๆกัน เสร็จแล้วสมมุติว่าองค์กรมีเคมีแบบเนี้ย
อืม
มันก็
ดึงดูด
มันใช่มันก็จะดึงดูดคนคล้ายๆกันเข้ามา ปลายทางอะค่ะถ้าสมมุติว่าเราอะอยู่กันด้วย culture นี้ที่ leader มี charismatic ยอมรับและเหมือนแบบรับฟังตั้งใจรับฟังปัญหาเข้าใจมี empathy พยายาม drive ให้คนเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำสามารถภูมิใจได้แต่เราต้องไม่ปล่อยให้แบบเขาไปลองจนเละเทะนะคะ
อืมอืม
คือ สำคัญอีกอันหนึ่งใช่ใช่ว่าเฮ้ยในมุมไหนที่เอออันนี้โอเคไปลองล้มดูได้
ต้องมีบาร์เซตบาร์นะอืมอืม อืม อืมอืม
เออแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่นักกรุณาทำเอง <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นหรือให้คนที่รู้ว่าทำได้ทำพอมันเป็นแบบเนี้ยมันจะค่อยๆกลายเป็น
<laughs> อืม
culture
อืม
เออแล้วคนก็จะค่อยๆเติบโตมาคนที่ถูกเพาะ มาจาก Charismatic leader
ค่ะ
ก็จะได้ character แบบเดียวกันเงี้ยค่ะ
แบบนั้นไปอืม
อ่าองค์กรมันก็จะเติบโตมาแบบนั้นนะคะ
อืม อาจจะต้องเซตให้ชัดเจน อันไหนคือสนามทดลอง อันไหนคือสนามจริงเนาะเออๆๆอืม
ใช่ ใช่ ค่ะใช่แต่ว่าเชื่อมั่นค่ะว่ามันสร้างได้คำถามว่าแล้วทำไมองค์กรจำนวนมากถึงสร้างไม่สำเร็จ
อา อันนี้อยาก ส อยากเข้าใจ อยากเข้าใจ อืม
มันอาจจะเป็นว่าเราอะเหมือนเขียน culture ในกระดาษแต่เราไม่ได้
อืม
drive มันจริงๆ
เข้าลิฟต์ไปนี่แบบ
ใช
เต็มเลย ตัวให่ญ่เลยอืม
ใช่
ๆ
หลายองค์กรเลยที่เวลาไปอ่ะโอก็ถามว่า culture เราพยายามดันไปทางไหน
อืม ๆ
อ่ะมันก็จะมีพนักงานองค์กรที่เล่าด้วยแววตาเป็นประกายว่านี่ค่ะอาจารย์อ่ะหรือมันจะมีบางองค์กรที่ บอกว่าทุกอย่างตรงกันข้ามค่ะ
เออ
เออคือเอาจริงๆอ่ะ
<chuckles>
ยืนดูแววตาก็เห็นแล้วอะว่าเขารู้สึกยังไงกับ
เออ
culture ที่มี
อ
เออืคือถ้าสมมติว่า
ม
culture ที่เรามีมันซิงค์ไปกับ behavior หรือสังคมจริงมันก็จะเติบโตไปในทางนั้นจะไปต่อได้ง่ายแต่ถ้าสมมติว่าสวยแค่ในกระดาษอะ
อืม อืม
ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร
อืม
สุดท้ายอะมันทำให้คนยิ่งแอนตี้ด้วย
ก็จริง ก็จริง งั้นคุณโอ๋มี leader ที่เขามี Charisma ชัดเจนที่เรารู้สึกอยากจะให้เขาเป็น role model บ้างไหมคะ?
Role model ที่โอชอบพูดถึงนะคะในเรื่อง Charismatic leader เนี่ยคือเอ่อคุณจอห์น
อืม อืม
เอฟ เคนเนดีค่ะ
อา เจ เอฟเค
อ่า อาจจะนานนิดนึงแต่โอรู้สึกประทับใจสิ่งที่เขาทำมากสิ่งที่เขาทำได้ดีมากในยุคนั้นคือการเลิกทาส
อืม อืมๆ ค่ะ อืม
อ่ะในยุคนั้นน่ะอยากให้ลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นคนขาว
อืม
ที่ได้อภิสิทธิ์มีทาสเป็นของตัวเองสบายทุกทางเราจะอยากปล่อยทาสเป็นไทยไหมเราก็คงไม่อยาก
ค่ะ อืม ก็ดูเหมือนเรามี privilege ดีนะอืม
ใช่เออเราจะอยากเสีย
ๆ
privilege นี้ไปนี้ไหมนะคะ
อืม
คุณ เจ เอฟ เค เนี่ยเขาอะก็หาเสียงเลือกตั้งแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นแบบประธานาธิบดีแบบทีมทั้งทีมเกลียดเขา
อืม
เพราะว่าทุกคนเป็นคนขาวหมดแล้วไม่มีใครเห็นด้วยในสิ่งที่เขาจะทำวิธีการคือเขาอะก็สามารถสั่งทีมได้ว่าให้ทำหนึ่งสองสามสี่ตามนี้แต่สิ่งที่เขาทำเขาจะไม่ได้เหมือนสั่งการเพราะเขารู้ว่าสั่งลงไปแล้วคนทำมันไม่มีประโยชน์เขาอะต้องทำให้คนรู้สึกมีใจมีไฟเขาอะบอกว่าโดนด่าตลอดเวลาในห้องประชุมทีมงานเลขาตัวเอง
ไม่มีใครเห็นด้วยกับเขา
ใช้คำว่าเกลียดเลยค่ะเออเลขาเขาเคยเขียนหนังสือว่าเมื่อก่อนเนี้ยเกลียดคุณ
อืม
เจ เอฟ เค แค่ไหนแต่เขาว่าเก่งแค่ไหนในการเทิร์นคนให้มาเป็นพวกตัวเองได้เขาจะใช้วิธี
จากจุดเริ่มต้นที่เกลียดในสิ่งที่เขาทำ
ใช่
แต่กลับมารักเขาได้อืม
ใช่ ใช่ เออเขาอะใช้วิธีเวลาที่อยู่ในห้องประชุมเลขาเล่าให้ฟังว่า คุณ เจ เอฟ เค โดนเสียบตลอดเวลา แกก็จะนั่งยิ้มไม่พูดอะไร แล้วจดไว้ แล้วแกจะเชิญคนที่ด่าแกทีละคนเนี่ย มาค่อยๆคุย เหมือนแบบคุยทีละคนทีละคน ค่อยๆเคลียร์ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ พยายามให้เห็น purpose ให้เห็น mission แล้วก็อธิบาย แล้วก็ปรับจูนทัศนคตินะคะ อารมณ์แบบ ถ้าเรียกเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเข้าห้องเย็น แต่ว่าเขาจะใช้วิธีที่
อื มๆ
positive เขาบอกเลยว่าเขาอะจะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรให้ได้ แล้วเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนทีละคนทีละคนทีละคน ทำให้คนที่เป็นทีมงานอะ เออมีใจแล้วก็มีไฟ เสร็จแล้วทุกคนน่ะก็จะสามารถมีอะไรกลับมาปรึกษากลับมาคุย
อืม
เออแล้วเราก็เรียนรู้จากสิ่งที่ทำไปด้วยกัน เพราะมันก็เป็นเรื่องใหม่มาก
อืม
เออสุดท้ายอ่ะเขาก็ทำได้สำเร็จ
ค่ะ
แต่เสร็จแล้วตอนจบเลยของเรื่องอ่ะท่านก็เสียชีวิตไปแต่ว่าอันนั้นน่ะท่านก็อาจจะไม่สามารถ
อืม
control คนหมู่มากใจของคนหมู่มากได้ เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม อืม
แต่โอก็เรียนรู้จากท่านมากว่าแบบ เออเฮ้ยคนเราอ่ะจะทำอะไรอ่ะเราเขาก็ไม่ใช่แนวแบบโอ้โหพูดเก่ง แบบตลกสนุกสนานก็ไม่ใช่เออแต่ว่าเขาว่ามี
แบบพูดตลอดเวลาขนาดนั้นเออ ๆ
skill ในการแบบใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์อธิบาย
อืม
ให้เห็นภาพให้เห็นเป้าหมายไปด้วยกันและเราก็เรียนรู้จากสิ่งที่ทำไปพร้อมๆกันเนี่ยค่ะคือสิ่งที่โอได้เรียนรู้จากคุณ
อืมๆ
เจ เอฟ เค
อืม ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วเราอยากจะเป็น leader ที่มี Charismatic หรือว่ามี Charisma ชัดเจนเนี่ย เราสร้างขึ้นมาได้ไหมคะ?
โอเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว
อืม
แต่เราอาจจะไม่ได้ทำมันเท่าไหร่ หรือเราอาจจะไม่ได้ take action หรือเราอาจจะไม่ได้มองมันในมุมนั้น เรื่องง่ายๆเลยก็เช่น เป็นผู้ฟังที่ดี
อืม
อ่าน้องเวลามีปัญหาเดินเข้ามาคุยกับเราอะเราตั้งใจคุยกับน้องไหม เออสมมุติว่าเดินเข้ามาเราไม่สนใจฟังน้อง เราก็จะเป็นผู้บริหารที่เสียเสน่ห์ไปแล้วนะ
อืม
เออเพราะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราใส่ใจเขา กลับมาที่เดิมเราชอบคนแบบไหน เราชอบคนที่ทำให้เราสามารถรู้สึกดีกับตัวเองได้ เพราะฉะนั้น การฟังเขา การใส่ใจมีความเข้าใจเออแบบอย่าเอะอะด่าอารมณ์นั้นนะคะ
อืม ๆ
แล้วก็ มี skill การสอนการโค้ชคือให้เขาไปล้มได้ แต่เราก็ต้อง support เขาได้ เออคือจะเป็น charismatic leader อะจะปล่อยน้องไว้ทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีน้องก็รู้สึกว่าแบบอ้าวนี่ก็ทิ้งเราเลยเออเพราะฉะนั้นเราต้องสอนได้โค้ชได้
อืม
support ได้
อืม
แล้วอันสุดท้ายโอเชื่อว่าต้องมี trust ค่ะ
อืม
เออต้องมี trust ให้กันให้แบบ เหมือนมี sandbox
อา
ให้เขาได้เรียนรู้ได้ล้มลองผิดลองถูกเงี้ยค่ะ
อืมๆ ค่ะอืม
อ่าแล้วเราก็จะไม่แบบ เล่น blame game โทษกัน โกรธกัน หรือเอ่อเสียบกัน
อืม
อ๋อ บอกว่าให้ไปลองดู แต่เสร็จแล้วพอทำมาแล้วมันไม่ได้อย่างใจเอาด่า หรือ
อืม
หรือบางองค์กรก็คือเหมือนแบบเขาเรียกเป็น career accident ดับไปเลย
อืม
เออคือแทนที่จะแบบ เอ้ย คนเนี้ยเป็น star ขององค์กรในบางองค์กรเนี้ยค่ะ
กลายเป็นดาวดับเลย
ใช่ ก็ดับไปเลยก็เคยเห็นอยู่เงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม เป็นบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ด้วยเหมือนกันเนาะ อืม ค่ะ